สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MasterShiba วันนี้นะครับผมก็จะมาประกาศว่าผมนะครับได้ทำการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลเนื่องในโอกาสที่ช่องของเรานะครับพบผู้ติดตาม สี่ร้อย Subscriber เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดติดตามจนมาถึง สี่ร้อย Subscriber นี้ได้นะครับ โดยที่กิจกรรมนะครับก็จะเป็นการทายโคลาโบที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเองนะครับ หรือก็คือโคลาโบประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ โดยที่ช่องทางการร่วมกิจกรรมนะครับก็จะเป็น Facebook Fanpage MasterShiba นั่นเองนะครับ โดยที่ผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description นะ แต่ว่าก่อนที่จะเล่นนะครับก็อย่าลืมอ่านกฎกติกาและปฏิบัติตามให้ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้นะ แล้วก็ถึงแม้ว่าของรางวัลเนี่ยครับมันจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับ แต่ว่าผมก็อยากให้นะครับเป็นการขอบคุณคนดูทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผมจนมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผม